สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ก็ มาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับเกมประจำเดือนธันวา PS Plus ตอนนี้เกมใหม่ออกมาแล้ว ไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ย PS Plus มันลดราคานะครับ น่าจะ 50% น่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะ คนที่ยังไม่เคยสมัคร มันน่าจะอยู่หน้านี้เนี่ย ถ้ายังไม่เคยสมัครครับ มันจะมี 50% ขึ้น แต่ของผมสมัครไปแล้ว ลูกค้าเก่าไม่ได้อะไรเลย เวรยิง นี่ครับ เกม ประจำเดือนธันวา God Fail หรือ God อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ซูเปอร์ ฮีโร่ปะทะกับไวร้ายอะไรนี่เนี่ย ของเลโก้ครับ อันนี้มันอะไรเนี่ย โมอะไรสักอย่างนะครับ มีที่น่าเล่นก็น่าจะอันเนี้ย แล้วก็มีที่น่าเล่นก็ไอ้นี่เกมนี้เนี่ย Judgment อะไรสักอย่างนะครับ คำพิพากษา มันแปลว่าคำพิพากษา Judgment ไม่รู้ว่ามันหรือเปล่านะ แต่เดือนนี้ผมจะเอาเกมนี้เนี่ย แล้วก็เกมนี้ ไอ้สองเกมนี้เนี่ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวโหลด2เกมนี้เก็บไว้ก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เผื่อใครยังไม่รู้ครับว่าเดือนนี้มีเกมอะไรบ้าง ตามนี้เลย มีอยู่4เกม ครับแล้วเจอกันคลิปหน้า ไปละ ลืมโหลดเลย